ฟิลิปปินส์มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วม และเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
ของฟิลิปปินส์นะครับ และใช้เงินไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งแปด แสนล้านเปโซ ในการแก้ปัญหาอย่างยิ่งใหญ่ที่สุด และพบว่าทั้งหมดเป็นการโกง
โอ้โฮ
ของหน่วยงานภาครัฐ ใช้คำว่าทั้งหมดได้เลย
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการคือเงินทอน
ค่ะ
อย่างน้อยนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเงินที่เอาไปสร้างจริง
อือฮึ
จากงบประมาณ
ค่ะ
อย่างน้อยนะครับ อย่างมากนะฮะ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเมื่อเซ็นรับงานทุกสิ่งทุกอย่างตรวจกันทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ไม่มีการก่อสร้างเลย
อา
เข้าใจป่ะ คือทั้งหมดคือโกงแบบโกงแบบน่าเกลียดที่สุดอ่ะ
ก็คือพู
เหมือนจ่ายเงินสร้างบ้านแล้วไม่ได้บ้านเลยอ่ะ
พูดง่าย ๆ หนึ่งร้อย บาทเนี่ย ทอนไปแล้ว เจ็ดสิบ บาท
หายไปแล้วเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท เหลือ สามสิบ บาท ที่ว่าจะเอาไปสร้าง
อืม
ไม่มีการสร้างอะไรเลย
ใช่นะครับ คือมันมีมันมีจนในที่สุดโครงการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นน่ะ แต่เงินจ่ายไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วประชาชนรับไม่ได้อีกต่อไปว่าเฮ้ย
ค่ะ
โกงกันแบบไม่สนใจหัวฉันเลยนะฮะ ประชาชนฟิลิปปินส์เลยมีการรวมตัวกันประท้วงอย่างรุนแรงตามท้องถนนในกรุงมะนิลาในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
แสดงความความไม่พอใจของการทุจริตโครงการป้องกันน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายเมืองทั่วประเทศ แล้วเดินหน้าสู่ทำเนียบประธานาธิบดีนะครับ ก็ในที่สุดก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ มีการปาข้าวของกันนะฮะ เจ้าหน้าที่จับกุมคนไปเป็นจำนวนไม่น้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ถูกจับกุมก็เป็นเยาวชนนะครับ
ค่ะ
ก็ในเบื้องต้นนะตอนนี้ที่รวมตัวกันนะครับ ก็อยู่ยังไม่ถึงแสนนะ เขาบอกว่า ห้าหกหมื่นคน
ค่ะ
นะครับ แต่ก็รุนแรงกันอยู่นะครับ ถ้าเห็นข่าวว่า เอ๊ะ ทำไมแต่ละที่มันดูวุ่นวายจังเลยนะตอนนี้
เนาะ
นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ การ
คดโกง การคดโกง
เออ
การไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องของรัฐบาลแต่ละประเทศ
หรือ หรือการใช้งบที่มันเอ๊ะนะฮะ Green Morning Show.